เป็นดอกอ่ะดูผู้ชาย
ไม่แล้วครูเขาเรียกผู้ชายออกไป
เราเรื่องเมื่อกี้ใหม่ดิเราเรื่องเมื่อกี้ใหม่ดิ
คือหนูอะไปเข้าค่ายอยู่บนเขา แล้วเขาอะไปไปแบบไปรอบกองไฟกันแล้ว พอกลับมาก็เที่ยงคืนก็ตีหนึ่งครูต้องให้ตื่นตีห้าก็เลยต้องรีบนอนเลยค่ะ แล้วคนแบบไปแน่นเต็มในห้องน้ำไม่ได้อาบน้ำ
ใครไม่ได้อาบ
แล้วพวกผู้ชายก็เลย ซึ่งเขาก็จะแบบยกเลิกให้อาบน้ำตอนตีหนึ่งแล้ว แล้วทีนี้ก็จะตีหนึ่งแล้วห้าสิบเก้าแล้วหนูก็ไปก็ไปอาบน้ำกับเพื่อน
สรุปอ้าวสรุปไม่อาบหรือไม่
ทีนี้เพื่อนหนูมันลืมเกงในในห้องน้ำ
อ๋อ
ใหม่
ไม่
จบ
ยังเดี๋ยวก่อนดิยังยังไม่จบ
ไม่จริงใจเลยอะ
ไม่ลืมเกงในแล้วมันต้องมีอีก
ต้องหัวเราะตรงไหนวะเนี่ย
ลืมกางเกงใน
แล้วแล้วไง
เพื่อนก็วิ่งมาเอา แล้วเขาก็ปิดแล้วก็กางเกงในก็อยู่นะแล้วก็กลับบ้านลืมเอามากลับบ้าน
อ้าวกลับบ้านแล้วเหรอ
ไม่ของเพื่อนลืมมันไม่เป็นไรแต่
เพื่อนลืมอะ
แต่ถ้าเกิดเราลืมเนี่ยเพื่อนเห็นบอกเฮ้ยพวกเรามาดูหนังกลางแปลงกันดีกว่าเว้ย กางเกงในเขาอะ
จังหวะพันลายคือตรงไหน
เขาขำตรงไหนอ่ะ
ถ้าแม่มุนถ่ายคลิปอยู่อย่างเงี้ย
เออเราก็จะถ่ายไม่ทัน
เราก็ถ่ายไม่ทัน
ไปอู่ก็จะถ่ายไม่ทัน
สงสัยแผนปั้นวงดนตรีของสงสัยแผนปั้นวงดนตรีของแม่จะล่มมาแล้วครับ